มาดูที่โคราชซึ่งยอดหนี้ทะลุ 300 ล้านบาทค่ะ หลังเจ้าหนี้ลูกหนี้แห่ขึ้นบัญชีแก้หนี้กว่า 8,000 รายนะคะ ทางท่านผู้ว่าค่ะก็เปิดเผยว่าไกล่เกลี่ยสำเร็จ 282 ราย เล็งจัดตลาดนัดแก้หนี้ทุกเดือนนะคะ ให้ครบ 32 อำเภอค่ะ ที่หอประชุมอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในการประชุมนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดนครราชสีมา ครั้งที่ 1/2567 ค่ะ เพื่อมอบนโยบายการปฏิบัติราชการนะคะ พร้อมกับติดตามผลดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของกระทรวงกรมแก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ รวมทั้งรับทราบปัญหาอุปสรรคแนวทางความต้องการของประชาชน โดยเฉพาะนโยบายในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของรัฐบาลค่ะ ซึ่งก็ได้เน้นให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่ค่ะ เร่งหาข้อเท็จจริงในการเป็นหนี้เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดนะคะ ซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติจังหวัดนครราชสีมาได้ดำเนินการตามแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบด้วยการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดตั้งเป็นศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบทั้งในระดับจังหวัดแล้วก็ระดับอำเภอเพื่อดำเนินการรับลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เป็นต้นมาค่ะแล้วก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากหนี้นอกระบบให้ได้รับความเป็นธรรมเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็เป็นการสนองต่อนโยบายของรัฐบาลด้วยนะคะ ที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้หลุดพ้นจากปัญหาหนี้นอกระบบสามารถเข้าถึงอาชีพแล้วก็เข้าถึงบริการการให้สินเชื่อในระบบอันจะส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งที่ผ่านมานะคะจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 ถึง 15 มกราคม 2567 ก็มีผู้ที่มาลงทะเบียนหนี้นอกระบบแยกเป็นลูกหนี้ 4,470 ราย เจ้าหนี้ 2,758 ราย จำนวนมูลหนี้รวม 344,929,264 บาทค่ะ ซึ่งทางจังหวัดนครราชสีมาก็มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาไกล่เกลี่ยให้กับลูกหนี้ไปแล้วทั้งสิ้นนะคะ 140 ราย เจ้าหนี้ 142 ราย มูลหนี้ทั้งสิ้นค่ะ 26,606,486 บาท โดยทั้งหมด 32 อำเภอพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมานั้นมียอดลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะมาลงทะเบียนมากที่สุดก็แยกเป็นลูกหนี้ 981 ราย แล้วก็เจ้าหนี้อีก 727 ราย ยอดหนี้นะคะ 80 ล้าน 95,723 บาทนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เพื่อเป็นการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างต่อเนื่องเห็นผลเป็นรูปธรรม ทางจังหวัดก็จะดำเนินการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้เป็นประจำทุกเดือนค่ะ อย่างน้อยแล้วต้องเดือนละ 1 ครั้งนะคะ ขึ้นไปเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องหนี้นอกระบบให้กับประชาชนตามนโยบายของรัฐบาล โดยตลาดนัดแก้หนี้ในครั้งต่อไปค่ะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอคอนบุรีนะคะ